ไม่เอาหนูจะเอาสิบลูกไม่งั้นหนูไม่กลับบ้าน แม่หนูปวดท้อง แม่หนูปวดท้อง
เป็นอะไรลูก
แม่หนูขอโทรศัพท์หน่อย
ไม่ได้หรอกลูกแม่กำลังทำงานอยู่
หนูขอหน่อยนะ
ไม่ได้ไงลูกลูกรอหน่อยไม่ได้หรอ
หนูอยากเอาหนูอยากเอา
อ๋ออ๋ออะ
ของค่ะแม่
เล่นแป๊บเดียวนะคะ
ค่ะ
ยิ้มลูก
ค่ะแม่
ไปกินข้าวกันเที่ยงแล้ว
ค่ะแม่ซื้อเยลลี่ลูกตาให้หนูกินด้วยนะคะ
ก็ได้จ้ะลูก ดูคลิปเยลลี่ลูกตาอีกแล้วนะ
ค่ะแม่
ไปงั้นเดี๋ยวแม่ซื้อให้แล้วกันเนาะ
ค่ะแม่แม่จะหน่อยเขาขายเยลลี่ลูกตา
เยลลี่ลูกตาไหมครับสองลูกสี่สิบบาทนะครับเยลลี่ลูกตาไหมครับ
นี่เยลลี่ลูกตาของจริงไหมคะ
ของจริงครับเอากี่ลูกดีครับ
เอาสองลูกก็พอเนาะ
ได้ครับ
ไม่เอาหนูจะเอาสิบลูก
ยิ้มมันกินเยอะไม่ดีลูกเอาสองลูกพอแล้วค่ะ
ไม่เอาหนูจะเอาสิบลูกไม่งั้นหนูไม่กลับบ้าน
ยิ้มอย่าดื้อสิงั้นสิบลูกก็ได้ค่ะ
สิบลูกใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
นี่ครับ สองร้อยถ้วนครับ
สองร้อยถ้วน
นี่ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
เยลลี่ลูกตาไหมครับเยลลี่ลูกตาไหมครับ
อืมอร่อยจังเลยอ๋อแม่หนูปวดท้องแม่หนูปวดท้องแม่หนูปวดท้อง
เป็นอะไรลูกโอ้โหทำไมหนูกินเยอะขนาดนี้อะลูกไหนปวดตรงไหนบ้างตรงนี้เหรอ
แม่
ไปงั้นเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกับแม่ก่อนลูก ลูกยังปวดท้องอยู่ไหม
ยังปวดท้องอยู่ค่ะแม่
เห็นไหม แม่บอกแล้วว่าอย่ากินเยลลี่ลูกตาเยอะ ดูสิ ต้องนอนโรงพยาบาลตั้งหลายคืนเลยแน่
คราวหลังหนูจะไม่กินเยอะแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะจ้ะลูก งั้นเดี๋ยวหนูนอนพักผ่อนตรงนี้ก่อนนะ แม่จะไปทำข้าวต้มให้กิน
ค่ะแม่